พามารู้จักกับกลอนแม่เหล็กไฟฟ้า ใช้งานยังไง เหมาะกับประตูแบบไหน ไปชมคลิปนี้พร้อมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับน้องฝนจาก Vnix Group นะคะกลอนแม่เหล็กไฟฟ้ารุ่น LZBK-600LBS ไม่ว่ายังไงกลอนแม่เหล็กไฟฟ้าก็ยังมีความจำเป็น และถูกนำมาใช้แทนกลอนประตูธรรมดาในยุคปัจจุบันค่ะ เนื่องจากมีราคากลอนประตูไฟฟ้าที่แพงกว่าก็จริง แต่ความปลอดภัยครอบคลุม มีการแจ้งเตือนผ่านแอปพลิเคชัน กลอนแม่เหล็กไฟฟ้ารุ่น LZBK-600LBS เป็นชุดล็อกประตูไฟฟ้าในการควบคุมการเปิดปิดประตู โดยทำงานร่วมกับคีย์การ์ดหรือระบบสแกนนิ้ว ระบบสแกนใบหน้า เหมาะกับการติดตั้งกับประตูกระจก อลูมิเนียม งานกับประตูไม้ ตัวกลอนแม่เหล็กไฟฟ้ามี สาม ประเภทด้วยกัน หนึ่ง แรงดึงดูดของแม่เหล็ก ในการดูดแผ่นเหล็กเรียกว่ากลอนไฟฟ้า สอง การทำงานแบบสลักล็อก เรียกว่า Electric Bolt สาม Electric Skirt สถานะไฟของชุดกลอนแม่เหล็กไฟฟ้า ไฟดับคือระบบได้ทำการตัดไฟ ที่จะจ่ายให้กับชุดกลอนแม่เหล็กไฟฟ้า ถ้าอยู่ในสถานะที่ไฟดับแล้ว ไฟฟ้าจะไม่ทำงานค่ะ ไฟสีเขียว ถ้าตัวกลอนแม่เหล็กไฟฟ้า ที่ประตูเป็นสีนี้จะอยู่ในระบบปิด ไม่มีใครสามารถเปิดเข้าออกได้ ก็ต่อเมื่อมีการสแกนลายนิ้วมือ สแกนใบหน้า และการทาบบัตรเข้ามากลอนแม่เหล็กไฟฟ้าจะจับ และทำงานอย่างเต็มประสิทธิภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไฟสีแดง แสดงว่าประตูเปิดออก หรือยังปิดไม่สนิท หรือแผ่นรับกับประตูไม่ตรงกัน ก็จะขึ้นเป็นไฟสีแดงนั่นเองค่ะ เปรียบเทียบกลอนประตูธรรมดากับกลอนประตูไฟฟ้ากลอนประตูแบบกุญแจทั่วไป เป็นกลอนประตูที่พบเห็นได้บ่อย และใช้งานกันเป็นประจำในทุกสถานที่ เช่น ที่บ้านออฟฟิศ ส่วนใหญ่เป็นการใช้เพื่อป้องกัน การเข้าออกจากด้านนอก และจำเป็นต้องใช้กุญแจในการปลดล็อก ในขณะที่ด้านในสามารถปลดล็อกได้ตลอดเวลา อุปกรณ์ส่วนใหญ่ทำจากทองเหลือง ซิงค์ อลลอย และสแตนเลส สามารถป้องกันความปลอดภัยได้ในระดับทั่วไป ข้อดี หนึ่ง หาซื้อได้ง่ายราคาถูก สอง มีความปลอดภัยในระดับทั่วไป สาม ไม่จำเป็นต้องดูแลรักษามากนัก ข้อเสีย หนึ่ง สามารถถูกงัดแงะทำลายได้ง่าย สอง ไม่มีระบบแจ้งเตือนเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉินค่ะกลอนประตูไฟฟ้า มีการนำเอาเทคโนโลยีเข้ามาใช้เพื่อยกระดับความปลอดภัย โดยใช้ระบบดิจิตอลเป็นตัวสั่งการเพื่อปลดล็อก แทนการใช้ลูกกุญแจแบบเดิม ครอบคลุมการกดรหัสการสแกนนิ้วและคีย์การ์ด ใช้งานง่ายและสะดวกมากกว่า บางรุ่นมีระบบแจ้งเตือน เมื่อเกิดเหตุการณ์ไม่ปกติผ่านทางแอปพลิเคชัน ช่วยให้พื้นที่สำคัญมีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นค่ะ ข้อดีของกลอนประตูไฟฟ้า หนึ่ง สะดวกสบายไม่ต้องใช้กุญแจ สอง ระบบแจ้งเตือนฉุกเฉิน สาม ระบบป้องกันการพยายามสุ่มรหัสและถูกงัด ข้อเสียของกลอนประตูไฟฟ้า หนึ่ง ราคาเริ่มต้นที่สูงกว่ากลอนประตูแบบปกติ สอง ใช้พลังงานจากถ่านอัลคาไลน์ทุก หก เดือนถึง หนึ่ง ปีค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้น้องฝนจาก Vnix Group ด้วยนะคะ ขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย